มากันในชุดนอนแล้วก็หน้าสดเลยนะคะ ตรงแรงและถูกใจนะคะฉันนัดเธอตรงนี้ไม่ใช่หรอ โอ้โห อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะคะเราก็มากันในชุดนอนแล้วก็หน้าสดเลยนะคะ อันนี้คือปอไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ แต่ปอก็คือทาปากเฉยๆนะจ๊ะ มา วันนี้นะคะ ปอก็เฮ้ยอัดคลิปดีกว่า เพราะว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เราเนี่ยค้างคามาตั้งแต่อัปเดตที่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะปอจะมาใช้นะคะ พัดลมแอร์นะคะ ทับใส่เพื่อนนะคะ คือปอก็ไปหาวิธีมานะคะ จริงๆ คือปอเคยทำแล้วเมื่อนานมามากๆแล้วนะคะ ก็คือ 2 ปีที่แล้วนะคะ มันก็ค่อนข้างนานนะคะ นั่นเลยค่ะ ปอก็เลยย้อนนะคะ กลับไปดูคลิปตัวเองนะคะ แล้วก็เฮ้ยโอเคค่ะ เรารู้วิธีแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกับคลิปก่อนๆนะคะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็คือมีการปรับเปลี่ยนใหม่ในบางอย่างนะคะ ทุกคนมา เริ่มกันเลยแล้วกันนะ เหยื่อของเราในวันนี้นะคะ คือโอซานะเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ แต่ปอนน่ะขอเล็งเป็นโอซานะนะคะ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายที่สุดแล้วนะคะ ด้วยความที่นางเนี่ยมีไลบารุนะคะ เป็นอะไรนะบริการนะคะ ก็เลยเฮ้ยเอาโอซานะนี่แหละค่ะมันดูยากดีนะคะ รู้สึกว่าเราต้องไปหา point ก่อนนะคะทุกคนจริงๆคือมันมี quest นะคะ อยู่ในมือถือด้วยนะคะ
What do you need?
น่าจะเป็น นี่ไงอันนี้นะคะคือเขาเนี่ยจะบอกวิธีการทำหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้แต้มนะคะถึง 8 แต้มเลยนะคะโดยการที่เปิด quest นี้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยรู้วิธีแล้วค่ะ ก็เลยไม่ต้องมีตัวช่วยก็ได้นะคะทุกคนใช้แล้วนะจ๊ะ อุปกรณ์ในวันนี้คือประแจนะคะ แล้วก็ แต้มนะจ๊ะ และที่สำคัญคื อ
I owe you one.
ชื่อเสียงค่ะ ถามว่าทำไมต้องใช้ชื่อเสียงคะพี่ปอ เพราะว่าเราเนี่ยต้องทำให้ออสนานะคะ เชื่อใจเราด้วยนะคะ นางถึงจะไปอ่านจดหมายของเรานะคะ แต่ก่อนนี่คือไม่ต้องทำก็ได้อะแต่คือตอนเนี้ยต้องทำแล้วนะจ๊ะทุกคน
Nice work.
มาคือ ขั้นตอนแรกนะคะเราต้องเขียนจดหมายให้นางนะคะไปยืนรอเราเนาะจริงๆคือมันก็ง่ายอยู่นะแกเดี๋ยวปอจะต้องวิ่งมาเอาประแจก่อนนะคะอุ้ยปอชอบอะได้ยินปะ มันคือเสียงเหยียบหญ้าเว้ยเห็นไหมมันดูสมจริงมากขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคน และปอจะบอกว่าปอไปอ่านคอมเมนต์เจอนะคะน้องคนนึงค่ะเขาเม้นต์ในช่องปอนะคะแล้วก็โห โคตรโดนใจเลยอะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะปอขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ น้องเขาบอกว่ารู้สึกว่าอัปเดตแต่ละอันของ dev นะคะมันดูรุนแรงมากขึ้นนะคะผมนะคะเขาเนี่ยควรจะเอาเวลาที่ทำอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้หนามหัวใจนะคะครบ10คนทักทีนะคะรอมา8ปีแล้วนะทุกคน คือแบบอ่านแล้วแบบว่าเจ็บแทน dev เลยนะแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะคะทุกคนยันเดเระนะคะก็อัปเดตมาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าไม่เคยมีอัปเดตไหนนะคะที่เพิ่มหนามหัวใจมาเลยนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยแห่กันไปหาเวอร์ชั่นเก่ามาโหลดเล่นกันนะคะซึ่งปอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันมีหนามหัวใจครบทุกคนนะจ๊ะทุกคน คือแบบว่าเป็นคอมเมนต์ที่ถูกใจอะจริงตรงแรงและถูกใจนะคะมันคือเรื่องจริงนะจ๊ะ dev แต่ว่าไปแล้วเนี่ยอัปเดตที่ปอเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะมันก็ดูรุนแรงจริงๆนั่นเลยค่ะทุกคนเนาะมาค่ะ มาเขียนจดหมายหาออสนะกันดีกว่านะคะผมนี่ไง นี่คือโฉมหน้าของหนามหัวใจของเรานะคะผมมาเราจะต้องนัดนางนะคะไปที่ใต้พัดลมแอร์ค่ะนะคะแล้วก็เอาเป็น เวลาสัก8 โมงเช้าแล้วกันนะคะคือแบบว่าเลิศสุดแล้วอะก็คือแบบไม่ต้องรอจนเย็นก็ได้นะคะนี่ไงนางมาพอดีเลยนะคะอุ้ยทำไมนางถึงโบกมือทักทายเราด้วยวะเดี๋ยวนี่ฉันไปเป็นญาติกับเธอแต่เมื่อไหร่ โอซานะพอดีว่าฉันน่ะนะเห็นคนเนี่ยเขียนจดหมายถึงเธอด้วยน่ะไปอ่านสิ <laughs> ตอนนี้นะคะ นางกำลังตกหลุมพรางเรานะคะ
Huh? What's this?
อะไรกันเนี่ย จากใครกันนะ
Maybe I should meet them.
บางทีฉันคิดว่าฉันคงต้องไปสักหน่อยแล้วแหละ จริงๆแล้วนะคะเราเนี่ยเขียนจดหมายไปหานางว่าฉันมีเรื่องจะแฉเธอถ้าเธอไม่มาตามนัดฉันจะแฉเธอนางก็เลยมานะคะทุกคน ไปค่ะพัดลมแอร์อยู่ตรงไหนวะน่าจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไปกันนะคะอันนี้คือต้องพูดตรงๆเลยนะคะว่าปอเนี่ยไม่ได้มาเล่นแบบนี้นะคะนานมากๆแล้วนะคะคือหลายปีแล้วนะทุกคนเพราะว่าปอเนี่ยเล่นไปตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้วจนหมดแล้วนะคะแต่ไม่แน่นะคะปออาจจะวนกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าแฟนคลับใหม่ๆเนี่ยก็คือยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะทีนี้ก็เราเนี่ยก็แค่รอเวลาเท่านั้นนะคะเรานัดนางไว้8โมงเช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวปอจะมาเร่งเวลาไปเป็น8โมงตรงเลยค่ะมา ได้แต่รอแล้วก็มารอดูความสำเร็จกันนะคะขอให้ไม่เฟลด้วยเหอะจริงๆเพราะว่าเราเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะคะ นางจะมาไหมสิ่งที่ปอกลัวก็คือปอกลัวว่าปอจะนัดผิดที่ <laughs> โอซนะเธอต้องมานะ <laughs> ถ้าเธอไม่มา ฉันคงต้องหน้าแตกละทุกคน เฮ้ยหรือว่านางกำลังเดินวะ นั่นไง โอ้ my god นางมาตามนัดจริงๆด้วยนะคะแล้วนางก็มากับไลบารุด้วยนะ เอ้ยไปไหนอะเฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เฮ้ย <laughs> เฮ้ยนางไม่เดินมาทางนี้หรอ นางไปไหนอะนี่เธอกำลังเดินไปไหนอะโอซนะฉันนัดเธอตรงนี้ไม่ใช่หรอเอาใหม่ทุกคน รอบนี้ เราไม่พลาดแน่นอนนะคะผมเพราะว่าเราได้ลองมาช่วงเย็นดูนะคะเพราะว่าเหมือนช่วงเช้าเนี่ยมันน่าจะทำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะก็เลยมาช่วงตอนที่ประมาณสัก4 โมงเย็นนะคะ มา เฮ้ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ตัวเกมนะคะไม่ได้เล่นง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วยนะทุกคนมันก็เลยยากไปหมดเลยนะคะ มา4 โมงตรงเจอกันแน่นอนหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะ โอซานะอยู่ไหนอะตอนนี้ปอหาชีพจรของโอซานะไม่เจอนะคะเฮ้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ยนางมาจริงว่ะนางมาจริงนางมาจริงตอนนี้แหละค่ะทุกคนเริ่มแล้วนะ โอ้โห ว้าว สำเร็จแล้วเหรอ ไปดูกันทุกคน ว้าว โถเอ้ย ทำไมไม่โดนทั้งสองคนนะคะจะได้ควบคู่ไปเลยนะแต่ว่ามันโดนได้แค่โอซานะคนเดียวนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะคือความพยายามของเรานะคะและตอนนี้คือไลบาลูก็กำลังร้องห่มร้องไห้เลยนะคะที่เพื่อนสาวของตัวเองเนี่ยตายต่อหน้าต่อตานางเลยนะคะเฮ้ยทำไมเธอไม่ตายตามเพื่อนสาวไปด้วยล่ะคะนี่โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยทุกคนเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะและนี่คือผลงานของเราในวันนี้นะคะทุกคนโอ้ก็นั่นเลยค่ะถึงแม้ว่าจะมีผิดพลาดเล็กน้อยก็ตามแต่นะคะแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้นะคะทุกคนเอาละค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะบ๊ายบาย
Damn.